ทำงานกันหมด
เราดันอยู่นะ
อ้าวตอนนี้นะครับเรามาเจอ โครงช้างนะครับ11ตัว ที่ได้ผลักดันขึ้นมาจากหมู่บ้านนะครับเข้าป่า
เอาไปไปไปไม่อันไม่อันไม่อัน
ไปตาไปตาเอาไม่จะทำไร
ตาย
ไปเลยไปเลย
ถ้ามีขีดเป้คิดที่จะไทยนะ
จำไว้นะ
ไปหู
เครียดไหมหรอตัวนู้น
เนี่ยนะครับตอนนี้เขากำลัง มุ่งหน้าเข้าสู่ป่า
ว่าเครียดว่าอุ้ยเสียวตูด
นี่หลงลุยหลงยิ้มหลงจ้อยก็หวา
เดินสีห่างคอตนี่นะตอนนี้นะ
โอ้โรเล็กมีกันเนาะ
เดี๋ยว
ไปไปไป
ไม่เจอห่างกดตัวล่างไม่เท่า
เอาห้าง
ตัวล่างไม่เท่า
ไม่ใช่แต่เวลาโกรธกดไปไอ้ตัวนู้นกดตั้งแต่ไม่โกรธ
เอาไปไม่เท่าไปไม่ต้องหันมาไป
ตัวเล็กนู่นลงในห้วย
คุณอยู่
นั่นลงไปทำไรนั่นสนจริง
ขึ้นห้วยลงห้วย
ไปไปแล้ว
ไม่ต้องรุกหมาไม่ต้องรุกหมา
ยังไม่คิดตึ้ง
ไม่ต้องรุกหมาเอานั้นเราถึงเราป่าเดินจู้
นั่นเดี๋ยวได้ตัว
ครับ
ออมเหลียวซ้ายขึ้นป่าเย็นเลย
เลี้ยวไปทางนั้นแหละช่วยช่วยช่วย
ครับ
เอา เรามาเจอโครงช้างแล้วนะครับตอนนี้กำลัง พยายามหักกิ่งไผ่ มากีดขวางทางนะครับให้เราติดตามลำบาก ไปกันนะน้องไปกันนะไป
เหลียวขวาแล้ว
ไม่เหลียวขวาลงไปแล้ว
เหลียวซ้ายไป
ควายนั้นก็เหนื่อยหลายคืนแล้ว เอาไปด่านซ้ายไม่ลงขวาไม่ลง
ตรงมาแล้ว
นะ นั่นแหละไปควายนั้นแหละช่วย
ครับตรงมานู่นเลย
ไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ
ไปเดี๋ยวไม่ทำให้เลย เราถ่ายเอาเลย
ฮะ
ข้ามไปถึงข้างบนอย่าขึ้นควายไว้อย่าขึ้นข้างบนเลย
อย่าตรงควายข้างบน ก็กำลังจะไปก็กำลังจะไปกัน นั่นเข้าไปยบตำไรในนั้นออกมาตา
ถ่ายเยอะ
ครับ ตอนนี้ช้างทั้ง11ตัว11นะครับ เขากำลังหาทางนะครับที่จะ กลับสู่ป่า แต่ก็ในป่าก็ไม่ค่อยมีอาหารกินเท่าไร ก็คงจะไม่นานก็ ลงมาหากินในหมู่บ้านเหมือนเดิม
นี่แหละเรายบในตัวไฟเลย
อ๋อ no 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 ใครยบอยู่นั้นใครยบอยู่นั้นรายงานตัวมาเจอไร รายงานตัวมา
ตอนนี้ ยับกี่เด้ตอนนี้
รายงานตัวมารายงานตัวมา ไม่เอาไม่เอาไม่ทำแบบนั้น บนเว้ย
ยับกี่เด้ กำลังขึ้นเลย
ยังไม่ต้องจุดนะยังไม่ต้องจุดให้เขานั่นก่อน ให้เขาตัดสินใจ
ไอ้
ไม่เอาไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ไปอ่ะ ทำไมทำไม
โอ้ขึ้นบนฟ้าลงไป
ไปตาไปตา
เหลียวซ้ายนะขึ้นนั้นเหลียวซ้ายไปแล้ว
ไปนี่หลายคืนแล้วนะเขาเหนื่อยกันแล้ว
ไปอย่าขึ้นป่าเวียนเขาอย่าขึ้นป่าเวียนเขาเดี๋ยวเจ้าจูรอ
เนี่ยมาส่งแม่เต้า
เอ้ยกินได้กินกันทั้งคืน เปื่อนเหนื่อยอะ ถ้าเข้าใจก็ไปตาไป ไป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  เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งนะ
ไปตาไปตาโยมีไฟไปแม่เพื่อน
เอามาส่งกันนี่เพื่อนเพื่อนหนังเพ
เนี่ยเดี๋ยวส่งระบบไลน์ให้แหละข้าดิ
นะเพื่อนเพื่อนหนังเพไป
ไป
ไม่มีใครทำไม่ทำร้ายอยู่แล้วเขาจะป้อง
ไปตาไปตา
โอ้ยสวนมันเนี่ยโลโก้แล้วนะ
กันตัว ถ่าย
นั่นแหละตัวแร่ที่เกิดบนบาแดง
ถ่ายเลยถ่ายเลยตึงเลยถ่าย
เดี๋ยวไม่ต้องโคนนะ
เนี่ยเกิดตรงนี้เลยครับอันนั้นนะ
ยึดตึงเลยนะยึดตึงเลยมันทำไหม
เอาหยุดได้ถ่ายวิดีโอสักแป๊บ
หนังไทย
อ้าวเอา
ตัว
นะไม่มีใครทำไรเลย
ส่งไฟ ตัวเลยส่งไฟเลยส่งไฟเลย
ไม่มีใครทำไรเลย
ไปกงนี่เดียวแหละ
ไหลแต่ขึ้น
นั่นแหละเดินทางให้ปลอดภัยไปไป
ไป
พยายามเลี้ยวซ้ายไว้
นี่ก็มาส่งกันทางเพ
โอ้ยหัวนมเสียได้วะโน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 
มันอยู่มีไฟ
โน
ต่อทอยับแล้วว่านม
ไปมีเพื่อนเลย
น้องช้างแล้ว ต่อทอ
โน
อย่าน้องอ่ะพี่ล่วง
โอ้ว่าร้อยว่าแล้ว
ดีไปอะ
นี่แม่เท้าเนี้ย
แม่ไอ้ยายยา
นี่แม่เท้าแม่เท้าแม่เท้า
อย่าค่ายอะไรกันนะอย่าค่ายอะไรกันนะ
ข้าว่าเจ้า
เห็นแล้วเห็นแล้วหนูต้อย
แม่เท้าก็กลุ่มไทยตลอด
แหละแหละแหละรู้เลยก็
ครับ เตเล่นน้ำแต่ว่าก็แม่เท้านี่แหละ
ต้อยแม่เต้า
เอาเดี๋ยวตามชมต่อไป
แลนอย่างงอน
เดี๋ยวแม่เต้าเอ้ย
แม่เอออย่างงอนจ้ะ
ตอนนี้นะครับแม่เท้านะครับก็กำลังกังวลอยู่นะครับ
เอ้ยเรา ไม่ได้ไม่ได้อย่า
กังวลแล้วก็รู้สึกไม่ไหววางใจยังไม่ต้องยิงยังไม่ต้องจ่ายเสียง
ไม่ยิงไม่ยิง
ยังไม่ต้องจ่ายเสียง
ยกไปก่อน
นะครับยังไม่ต้องจ่ายเสียง
ไปตาไม่ท่าไปตา
แม่เท้านี่จะเข้าใจเพราะว่า
ตัวที่ร่องระวังนะจะยิบยิบเอากระเรียนใจจู
นะมีความ จะเลี้ยวฉลาดนะครับอายุเยอะว่าเพื่อน จะกลุ่มทายอยู่
ไปนะไปเหลียวซ้ายครับไปเลยนะเดี๋ยวนะ
นะ
ดูค่านะดูค่านะ
เอาเต้า
ยังไม่ต้องจ่ายเสียง
เจ้าจูไปย้อนเลี้ยวเรียกแล้ว
ครับ บางครั้งเราต้องจ่ายเสียงคือเสียงปืนยิงขึ้นฟ้านะครับเพื่อเวลาที่เขา
แม่เท้าไปตาแม่เท้า
เข้ามาใกล้เราแล้วก็ไม่ปลอดภัย
แม่เท้า ไม่ต้องเต้นช้าช้าไปตาแม่เท้า
แต่ในกรณีแค่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเสียง
ไปตา สองเกี้ยวสองอาอย่า
กินดินเอาดิน
โอ้โนโน
เล่นดินเอา
ไม่จำเป็นนะ
โนโนโนดินเนาะ
เล่นก่อน
สองเกี้ยวสอง
อ๋อดินโป้ง
ไปเอาไป
อาอย่า
ดินโป้ง
ไปไปแล้วไปแล้ว
โอ้ไป
เอาเลยเอาเลย
อาจจะเป็นดินโป้ง
กินกันเนาะ
ครับดินโป้งครับตรงนี้เอาให้เขากินก่อนครับ
เอาเลยเอาเลยถ่ายวิดีโอได้เลย
น่า
อ๋อตอนนี้นะครับ
เอาอย่าช้าคิดบรรยายก่อนว่า
โครงช้างกำลัง กินดินน่าจะเป็นดินโป้งนะครับเขาเอาขึ้นมาใช้
ประโยชน์กับประโยชน์ของดินโป่งคือ
มีเกลือแร่ครับมีเกลือแร่หลากหลายชนิด
แคนเซียมบรอนไม่ใช่
นะ น่ามีการเสียมโบราณเลยเอา
เรารู้เรา
อ๋อ
ตามเราหวานะ
แคนเซียมเบาสินะ ไม่ใช่แคนเซียมโบรอนนะ
ถ้าไม่มีโอ้คนก็ไม่จะได้ยินนี่
เรามีสั่นในดิฟิวขามาที่
เอากินได้กินได้
เนต
ช้างที่นี้จะสมบูรณ์นะครับมี
แคนเซียมโบรอน
อาหารที่สมบูรณ์ แล้วก็มีแร่ธาตุจากดินโป่งนะ
นั่นนี่ฐานนี่แม่นี่เริ่มฟังเราสู้แล้วนะเริ่มนะ
ก็เลยเกิด หลายตัว
เอา ภารกิจส่งไม้เท้ายังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
นะเกิดกันหลายตัว นะแม่เท้าก็ยังกังวลนะครับ
อืม
เขาก็ยังไม่ไว้วางใจ
ธรรมดาของคนแก่
ตามไปตามไปเอาคอยดูช่วงต่อไป
ใช่
ตอนนี้นะครับเรามาชมกันต่อนะครับ ภาพโครงช้าง ครับที่อยู่บนพื้นป่า
แม่เท้าเหลียวซ้ายละ
5,000 ไร่
หลานชายก็ต้อง
จำนวน
เหลียวว่าเดี๋ยว
11 ตัว
ที่ไหวได้บนนี้ผมว่า
นะครับ แล้วก็จะมีหมาวานี้นะครับ
เรียนได้กี่ต้นได้นี่
ช้างป่าเขาเรียกเป็นตัวนะครับ
โรอยู่
มานะ
ช้างป่า11 ตัว
เดี๋ยวทำมาใครอย่า
อย่าขึ้นไปครับอย่าขึ้นไปเปิดทางให้เขาไปครับเปิดทางให้เขาไป
เข้าป่าเลี้ยง เดี๋ยวซ้ายเว้ย เอาใครอย่าไปก่อนนะ อย่าพึ่งเลยนะเดี๋ยวคอยเลยหาครับ
คอยตามช่วงต่อไปแล้วครับ
ช่วยไปถ่ายหันมาถ่ายรูปดิ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ติดตาม โครงช้าง จำนวน11 ตัวนะครับ ที่ลงไปหากินในพื้นที่หมู่บ้านบากแดง
รูปมืออื่นด้วยก่อนนะ
หมู่อื่นรอบๆเราไม่ต้องดูแลไม่ต้องพูดถึง <laughs> ไปนะครับในพื้นที่รอบๆป่านะครับพื้นนี้ก็
หมุงเล็บนะไม่หมุงเล็บนะไหม่ มีเล็บเลยผม
มีหมู่บ้านนะครับเกือบ10 หมู่บ้าน ได้รับความเดือดร้อนนะครับจาก ช้างป่าลงไปทำลาย
เราหูทีเดียวแม่เท้าวิบเยอะ
หัวเพื่อเลยหัวเพื่อ อะไรหัวเพื่อ
นั่น แม่เท้าก็ระแวงนะครับแม่เท้า
ไม่เพิ่มครับไม่เพิ่ม
อ่ะ
ไม่ได้บาดเลย
ไม่คือ มันไม่ตา
หันมาตักตายมั้งก็ไม่วะ
โอ้นี่ไม่ใช่แม่เท้าเลยเว้ย
ไม่ใช่แล้ว
นี่ไม่จ่ายแล้วครับนี่สร้อยทองเลยครับนี่สร้อยทอง
ไม่น่าใหญ่ไม่น่าใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่
โอ้สลับตำแหน่งไง
อะไรปะ โอ้
จริงไง
รู้ยานเนาะ
เพราะว่าไอ้ไก่เหี้ยมันจะไม่อยู่นะ
คดปอตัวนี้อ่ะคดปอ
ตัวนี้คอ ไม่ใหญ่ตัวนี้คอจะเป็นปลอ ตัวนี้เทวาเขาว่าช้างเขามาปล่อยนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นลักษณะ
ขึ้นซ้ายเลยขึ้นซ้ายเลย
ของช้างนะครับเฉพาะเทวาคอกิ้วนะครับมีคอที่เป็นรูปบากนะครับ
นี่ได้ดีได้ ไม่เอาครับไม่เอา
เหมือนกับว่าเขาใส่ซองยังไม่ต้องใหญ่เสียงครับยังไม่ต้องใหญ่เสียง
เมื่อกี้บอกว่าอย่ามา
ไม่ต้องมาหยุดหยุดยังไม่ต้องใหญ่หยุดหยุดเอา อย่าพอก่อนพอก่อนพอก่อน พอนะครับ
เดี๋ยวช่องไม่ถูกอะไร
ไปตาไปตาไปตาขึ้นบนแล้วครับขึ้นบน
เราเล่นจริงอ่ะมันขับแล้วนะ
ไปซื้อ
ไปตาไปตา นะครับ บางครั้งนะครับพวกเราก็จะเป็นต้องใช้เสียงนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับเมช้างถอยหลังกลับมา
ได้ป้องกันกันได้ดี
ไม่ได้มีเจตนานะครับทำลายช้าง
จริงอ่ะ
ครับ ถูนัดพี่ดูไม่นัด
เลี้ยวซ้ายน้องทีนี้
ถูนัดนัดแล้วนัดต้องไม่ถู
ขึ้นซ้ายแล้วมันทางตันมึงนะ
เดี๋ยวยึดก่อนให้เขาขึ้นสายให้ขึ้นสาย
เดี๋ยวก่อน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 
ยึดก่อนครับยึดก่อน
ด้วยเลยนั่นแหละด้วย ไปได้แล้วไปได้แล้ว
ไปตาสายทองไปตา ไม่ต้องรุกแล้วครับไม่ต้องรุกแล้วครับอย่าไปดักหน้าต้อยมาควายนี้มันเลย
มึงอย่าต้อยมึงอย่าไปนั่น
ต้อยมาควายนี้มันเลยครับ
ทางไปนี่
ไม่ต้องไปถอยมาก่อน
ให้เขาเลี้ยวให้เขาเลี้ยว
อ๋อไม่เหลียวได้แล้วตัวนู้นไปนู้นมาแล้วอ่ะ
นู่นขึ้นไปแล้วครับนึ่ง
ขึ้นบนไปได้ด้วยนะ
ขึ้นมาตัวเดียว
เดี๋ยวเขาน่าจะตามไป
ยึดมือก่อนยึดมือก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เราไม่ต้องแคบเราไม่ต้องแคบเดี๋ยวก็ตามเลยร้อยครับ เอาคอยติดตามกัน ตอนนี้นะครับมาถึง จุด ที่เป็นทางแยกนะครับเป็นสามแยก เราพักดันช้างให้ขึ้นสู่ป่า ตอนนี้เขาก็ไปตามทางที่ เราอยากให้เขาไปนะครับถ้าเหลียวขวาก็ จะกลับ ลงสู่หมู่บ้าน ครับนี่ทางด้านซ้ายนะครับเป็นทางที่เรา ต้องการให้เขาไปนะ มันก็พอมีอาหารกินอยู่บ้างครับ
มีเยอะครับ
ตาไปซ้ายเราบายใจ
นะ ครับ ก็ควรจะไปได้แล้วนะครับเพราะว่า
ตาไปฟ้าเรา
จ่าบาแดงก็เหนื่อยกันมาหลายวันแล้วนะครับไม่ได้รับได้นอน นะครับตามดูเขา
แม่เต้ามาเราเต้าใจแม่เต้าจะไปช่วยมัดส่วน
กินอาหารนะครับ ตามดูเขานะครับป้องกันแม้เกิดการปะทะนะครับระหว่างคนกับช้าง นะครับ แล้วก็
คอยอยู่กันได้
ไปอยู่กันอย่างพึงพา นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดตามนะครับเขาก็จะกิน
อยู่มีไฟไปมีเผื่อ
บางครั้งก็อาจจะหมดทางแกลง นะ
แม่เท้ามา
ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ห่วงนะครับก็ให้ช้างกินนะครับ
เราเสียใจ แม่เท้าไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ว่าได้ครับไม่ได้ว่าได้
กินกล้วยกินพราว ไปด้าถ่ายวีโอ
พี่หันมาแล้วบอกว่าไม่ได้
ให้เขาได้แลกันแหละ
พี่ว่าจะพี่หันมาแล้ว
ว่าพี่ๆน้องๆนี่เก่งนั่น เก่ง ไปให้เราได้พักผ่อนกันบ้างนะครับ
ขึ้นไม่รอดเราเบียร์
นี่ก็หลายคืนแล้ว
ขึ้นเหรอตัวนู้นขึ้นมาแล้วแบบนี้
ขึ้นไปแล้วแต่ว่าเขาน่าจะดันถ่ายตัวเล็กอยู่
เอา เราเยอะก่อน
ไปต้านำทางไปนำทางน้องไป นะครับตอนนี้เหมือนเขากังวล
หลงอยู่ช่วงหลังไง
หลงฟ้าก็ไม่เพิ่งก็ไปตามบ้านแล้วล่ะ
ครับ
เลยขึ้นบนผงไง
ผู้ใหญ่มานี่บ้างวะ
ไม่มาเอาเตรียมการครับ
อ๋อมันที่หลงนู่ลงใช่หรอ
ยังไม่ต้องนั้นครับเข้าตามโหลไปเพราะว่าเสียงโหลรองนะครับ
ไม่ขึ้นไม่ได้ดังนั้นบนเมนูที่ตอน
ตอนนี้ชื่อสร้อยทองนะครับสร้อยทองเนี้ยเวลาเข้ามาในป่าเราเขาจะมา
แต่ขึ้นน้องหวงเลยเราไม่ทราบวะ
คอยป้องกันลัง นะ
เรื่องก็มาหาทางอ้อม
สร้อยทองมีลักษณะพิเศษที่คอเนี้ยก็จะเป็นรอยนะครับลึกไป นะครับเป็นรอยชัดเจนนะครับส่วนแบ่งของ กะโหลก กับลำตัว
หาข้าวให้ได้บอลลงทำมือแล้วก็เรียบร้อย
เป็นเพศเมียครับสร้อยทอง
มา
เดี๋ยวค่อยพบกันไหมล่ะครับ
ที่ทางเรา ทางน้ำบางที่